พ่อเป้แนะนำลูกชายก่อนว่าชื่ออะไรบ้างใครชื่ออะไรยกมือขึ้นนะ
เออเขาเหมือนกันมาก
นะครับ
มิวสิกคนไหนยกมือขึ้น
ที่ช่างภาพหลักช่วย
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ นี่ครับ
มิวสิกคนไหนยกมือขึ้น
ใคร music ใคร music
คนไหนมิวสิกไม่ใช่ลูก
เออ อันนี้มิวสิกครับอันนี้ lyric
ใคร lyric lyric lyric
ลิลิกยกมือขึ้น
เอ้า
lyric คนไหนยกมือขึ้น
ไม่ยกมือ
lyric ยกมือขึ้น
ลิลิก
เอ้า
มาม่าจำผิดคนเหรอ
ไม่อยากเป็น lyric แล้วครับอยากเป็นมิวสิก
มาม่าจำผิดคนเหรอ
ใคร lyric ยกมือขึ้น
ฮะลิลิกยกมือขึ้น
อ้าว
อ่าไม่ยกละ
ก่อน โอเค
โอเค
ใครมิวสิกยกมือขึ้น
อ่ะมิวสิกยกมือขึ้น
ใครมิวสิกครับ คนไหนมิวสิก
ใครมิวสิกยกมือขึ้น
โอเค
อ่า
ใคร lyric
การดูแล
คนไหนลิลิกยกมือขึ้นลิลิกยกมือขึ้น
อะไรลิ อ่ามองใหญ่แล้ว มองแหวนอ่ะ
ได้ไหมพี่ผมอยู่ได้ไหม
การดูแลน้องสองคนเป็นไงกันบ้างพี่เป้ในฐานะพ่อ
อ๋อโอเคโอเค ต่อไปครับเรียนเชิญครับกลุ่มผู้บริหารครับศูนย์รถชาดิสทริบิวเตอร์ครับ
ก็ สนุกขึ้นทุกวันครับตอนนี้มันมันมันไม่ใช่การแบบต้องมาตื่นกลางดึกแล้วแต่มันกลายเป็นแบบต้องมาจับปูใส่กระด้งทุกวัน
เรียนเชิญครับ
ต้องคอยมาดูว่าครับลูก
ครับ
ครับ ต้อง
อยากจับไหมโอ้
ครับต้องคอยมาดูว่าเออเหลี่ยมไหนในบ้านที่จะสามารถทำให้ลูกแบบคิ้วแตกได้อีกอะไรเงี้ย
เอ อใครใครโซน
และฝากพี่ๆสื่อมวลชน
อย่าง
กัน
นะครับช่วยกันประชาสัมพันธ์
อย่างลูกอย่างลูกสองคนนี้แตกต่างกันไหมพี่เป้
ข่าวสารนี้ไปนะฮะเราได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับพรีเซนเตอร์นะฮะปรากฏว่าฉีดของมิมี่ครับ
ต่างกันพอสมควรเลยครับ ไม่มันจริงๆแล้วแทบจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยคือเขาคือเขามีความเป็นเป็นเป็นตัวของตัวเองสูงมากครับครับ
Oil Booster นะครับนี่คือซีรีส์ใหม่ล่าสุดจากมิมี่
มิวสิกนี่น่า
ใครใคร
ครับที่ทำให้ทุกคนยิ้มกันได้ทั้งครอบครัวขอบคุณนะ
จะสดกว่าป่ะคะมิวสิกสดกว่า
จริงๆซนทั้ง
พอกันเลย
ครับ
คู่ครับ
ต่อไปครับกลุ่มผู้
ค่ะ
กดหัวพ่อแล้วกดหัวพ่อแล้วตอนนี้เนี่ยจับมือกดหัวพ่ออยู่ตอนนี้ยังไงลูก
บริหารจากเอส ซี ครับเรียนเชิญครับ
ให้เทียบกันว่าใครเป็นตัวตึงที่สุดในบ้านแฝดคู่นี้
คนไหนลูกก่อน
พี่หรือน้อง
โอ้โห ให้ให้แบบวันละคนแล้วกัน
กลุ่มผู้บริหาร
เออวันละคน
ค่ะ
ครับเชิญฮะเห็นไหมฮะ
สลับกันโอ้ อืมแสบมากแบบ
เราต้องอ๋อได้ครับได้ครับ
มีความกวนประสาทเหมือนพ่อด้วยค่ะ
ค่อยๆครับค่อยๆ
เ
เออ
คนประสาทมันพ่อ
ออ
ใช่พ่อชอบสอนให้ลูกแกล้งแม่
เชิญครับมาเวทีได้เลยครับ
อย่างนี้คุณแม่ปวดหัวเลยไหมคะเดี๋ยวมีสามคน
ใช่เหมือนมีลูกสามคน
คุณแม่ก็คือโดนแกล้งตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลูกรักพ่อด้วยค่ะกลางคืนเวลาตื่นก็ไม่เอาพ่อ อยากให้พ่อนอน
รับมือกับเขายังไงบ้างครับคุณแม่
อ่าจริงเหรอ
ใช่
สลับมือในการรับเออรับมือยังไง
รับมือยังไงเหรอคะ เออจริงๆเราเราใช้หลายวิธีมากมีแบบดุ
สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนรอสักครู่นะครับเดี๋ยวคุณพุทธคุณจุ๋ยและน้องพีเจจะไปให้สัมภาษณ์ที่บริเวณ
ขึ้นเสียง หรือแบบมีแบบทำโทษแบบมีตีเขาอย่างเงี้ย
backdrop นะครับเมื่อมีเรียบร้อยครับขอบคุณมากนะครับต่อไปครับกลุ่มผู้บีริหารจากท็อปครับเรียนเชิญครับ
ไม่ได้ผลสุดท้ายคือต้องแบบ จับมาพูดแบบดๆมีเหตุผลอย่างเงี้ยค่ะ ใช่เขาก็จะแบบ
ค่ะ
ฟังใช่
อ่าหลายคนบอกว่ามีลูกแฝดจะแบบเหนื่อยที่สุดเลยบ้านเราเป็นไหมคะ
ผมเห็นการเดินขึ้นมาของทุกท่านนะผมเชื่อว่าการเดินรอบนี้ค่อนข้างเสียเวลาผมไม่ติดนะ
ก็งงว่าแบบ รอดชีวิตมาได้ยังไง ใช่เพราะว่า
ถ้าผมเรียกกลุ่มผู้บริหารไหน
บางทีสอนคนหนึ่ง
เดินขึ้นมาเวทีได้เลยนะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งเขาก็แบบอยากจะท้าทาย
ครับประหยัดเวลาแต่ถ้าท่านจะมีการเราเราว่า
เออ
อยากทำบ้าง
เล่นหนึ่งเราเก็บภาพไว้ข้างล่างนะครับอะไรฮะเนี่ย
หรือบางทีรู้ว่าทำไม่ได้
อ๋อไม่เป็นไรลูกอะไรสบายใจลูกสบายใจ
ไหนลองซิว่าถ้าทำแล้วครั้งที่หนึ่ง
จะโดนไหม
ดูครั้งที่
เดี๋ยวว่าแต่พี่สบายใจ
เออ
สองเราจะเพิ่มเลเวลเขาไหม
แม่หนูก็ตกใจลูก เชิญครับเรียนเชิญครับ
ถ้าคนนี้ทำแล้วได้ผลแบบนี้ อีกคนหนึ่งทำได้ผลเหมือนกันไหมอย่างเงี้ย
ด้วยความซนของน้องมันทำให้อารมณ์ของคุณแม่
ได้ไหม
เรียบร้อยครับขอบคุณมาก
แปรปรวนด้วยไหมคะ
จะเป็นบ้าเหมือนกันค่ะ
ครับเราจะไปได้อย่างรวดเร็วนะครับเท่าที่เราทำได้นะครับกลุ่มผู้บริหารจากซี
ใช่เพราะว่าเขาน่ารักลูกครับไม่ได้เลย
เจ Express ครับเรียนเชิญครับ
ไม่ได้เลยนะ ถ้าต้องจ่ายตังค์มามาทิ้งหนูอยู่ตรงนี้เลย
วันนี้ปล่อยคุณพุทธคุณจุ๋ยและน้องพีเจครับเราให้สัมภาษณ์ที่บริเวณ backdrop นะครับ
อย่างอย่างอย่างพี่เป้ช่วยรับมือยังไงบ้างอะฮะ
อะไรนะฮะ
แต่เราจะให้สัมภาษณ์
ช่วยรับมือยังไง
รับมือ
เฉพาะน้องพีเจเท่านั้นนะ
บ้าง
ผมส่วนใหญ่เป็นฝ่าย entertain ครับ
ครับห้ามคุณพุทธกับคุณจุ๋ยพูดนะฮะ
เป็นฝ่ายคอยไกล่เกลี่ยมากกว่า
เราใช้เวลากันนาน
คือคือ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ครับครับผม
ครับคือให้ให้ร้องเพลงให้ได้
เชิญครับ
เออคือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนไกล่เกลี่ยมากกว่าเวลาที่แบบเขาเขามีปัญหามากๆเข้าอย่างเงี้ยพอมามาเขาคุยเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะเป็นคนแบบไกล่เกลี่ยเขาอีกทีนึงว่าแบบเออจริงๆแล้วต่อจากนี้ไปต้องไม่ทำแล้วอะไรเงี้ย
จากซี เจ Express นะครับ
อ๋อให้ดาร้องเพลงใช่ไหมครับ
เราจะเป็นฝ่ายแบบสอนสอนลูกอีกทีหนึ่งแล้วพอเจอคุณแม่อารมณ์แปรปรวนล่ะครับพี่เป้ค่ะทำยังไงคะ
เรียบร้อยครับ เรียนเชิญนะครับกลุ่มผู้บริหารจากเดอะมอลล์ครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
คุณพ่อ support คุณแม่ยังไงบ้าง
จริงๆก็หลักๆก็คือต้องต้องของหวานต้องไม่ขาดฮะ
อยากให้ร้องเพลง
อะไร
ต้องพยายามแบบต้องดูแลให้ให้ถึงนิดนึง
ได้เดี๋ยวร้องเดี๋ยวแป๊บนึง
พวกแบบว่าช็อกโกแลตช็อกโกแลตปั่นอะไรเงี้ยต้องแบบต้องคอย
มีอาการ
เขาเห็นพ่อร้องเพลงไง
ถึงตลอดเวลาคือคือเราเข้าใจดีว่าเขา
อ๋อเห็น
ตลอดเห็น
เหนื่อยครับ
ไมค์แล้วร้องเพลง
ไหมอยากให้พ่อร้องเพลง
นี่ได้ได้ดีเอ็นพ่อมาเยอะเหรอชอบร้องเพลง
อ๋อเห็นไมค์แล้วอ๋อเห็นไมค์แล้วอยากให้พ่อร้องเพลง
เนี่ยเห็นไหมให้ดาดาร้อง
หรือยังไง
อาการยังผมเขาไม่เรียกว่าป่วย
เพลง เอาเต้นด้วยเอาเต้นเอาเต้น
อ่า
โชว์หน่อยเออเนี่ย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 
เอาเต้น
คนที่รอ
อ๋อนี่นี่นี่ใส่แล้ว
แน่ได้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 
ผู้บริหารจากสโนปี้ครับ
จริงๆแล้วสอนสอนลูกร้องเพลงบ่อยไหมพี่เป้
จริงๆเขาเขาเหมือนเขาขอเองมากกว่า
เรียนเชิญเลยครับ
เพลงเมื่อกี้ชื่อว่าอะไรครับ
ครับ
Happy นะ
ไม่ใช่เพลงไม่ใช่เพลงดาดาแฮปอะไรลูกแฮปอะไร
เพลงเมื่อกี้ชื่อว่าอะไรครับ Happy ป่ะ Happy
อ่า
happy เออ
Happy
ครับเพราะ
อ่ะถามถึง
เรียนเชิญนะครับกลุ่ม
จริงๆเขาเขา
ถามถึง
ผู้บริหารจากสโนปี้นะฮะ
ขอฟังเขาขอดูเองนะครับ
ถ้ายังไม่มาครับเรียนเชิญคุณกันกับรอก่อนก็ได้นะฮะ
มันอาจจะเกิดจากการแบบเราเราปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กๆคือให้เขาฟังเพลงตั้งแต่เขาอยู่ในท้องนะฮะก็เลยแบบ
ค่ะ
เออ
เออก็จะแบบ
เขาก็ซึมซับเรื่องเพลงไปพอสมควรพี่เป้
ใช่ครับใช่
นะครับคิวผมมีแค่นี้ครับขอบคุณครับขออภัย
อ่ะแล้วใครมีแววครับถ้าได้ต้องร้องเพลง
เออ
ว้ายลูก
ว้ายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเลย
ขอโทษครับขอโทษ
ผู้บริหารจากสโนปี้ครับเรียนเชิญครับ
หลายงานแล้วทำไมเราอ่ะ
เออ
ไม่เอานะ
ใครใครมีแววมากสุดพี่เป้สองคน
พอกันค่ะชอบชอบร้องเพลงชอบกีตาร์
เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับกลุ่มผู้บริหารจากฮอปปี้
ชอบกลอง
กลอง
ครับ
ชอบเปียโนชอบเครื่องดนตร
เออี
อืมความอืมความเป็นคุณพ่อคุณแม่ใจชื้นนะพอเห็น
เพราะ คืออาจ
เชิญนะครับ
แบบลูกมีแวว
เดินตรงมา
อ่ารัก
เออ
ได้เลยครับไม่เป็นไร
สายดนตรีเหมือน
จริงๆผมไม่
ครับ
คุณพ่อ
ได้มองว่าแบบว่ามาเขาจะต้องเป็นอะไรหรือเขาต้องชอบอะไรนะครับคือเราแค่รู้สึกว่าดนตรีมันทำให้เขามีจิตใจที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นรักสัตว์ชอบดนตรีผมว่าเป็นเรื่องดีต่อจิตใจของเขาอยู่แล้วอ่ะใช่
อืม อย่างเส้นทางของลูกในอนาคตก็คือปล่อยเขาเลย
แล้วแต่เลยฮะแล้วแต่เลยเขาอยาก
ตามตามใจ
แล้วแต่
จะทำอะไรผม
เลย
อย่างอ่ะอย่างล่าสุดความซนเห็นแบบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
แตกเออ
ใช่
ด้วย ค่ะ
ใช่ค่ะคิ้ว
คนไหน
อ่ะคือ
แตก
เออ
ชน
คนนี้
เรียบร้อย
คนคนไหน
คนไหนคิ้วแตก
นะครับ
คนไหนคิ้วแตก
กลุ่มต่อไปครับกลุ่มผู้บริหารจากบูธครับเรียนเชิญนะครับ
คนไหนคนตรงนี้ใช่ไหมครับ
ชนกับอะไรคะพี่เป้
เอ่อที่จับประตูครับ
ผมจะช่วยทุกท่านได้ภาพที่สวยงามที่สุดนะฮะ
ใช่
มันเป็น
ระหว่างที่
มือจับประตู
เหลี่ยมอะค่ะไม่ใช่
ถ่ายภาพนะฮะ
อ๋อ
ลูกบิดมันเป็นที่จับที่เป็นเหลี่ยมคมๆแล้วพี่เลี้ยงอุ้มแล้วเขาร้องไห้ก็เลย
ใครที่ยังไม่ได้ขึ้นมาถ่ายภาพรอข้างหน้าเติมแป้งกันได้เลย ขึ้นมาทำตัววิ่งเลย
แบบเหมือนตัวเหวี่ยงไปฟาดกับของนั้นเลย
นะฮะ นะครับเรียนเชิญครับผู้บริหารจากบูธนะครับ
นาทีนั้นใจคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
อยู่ไหม
นอนไม่หลับ
เห็นเห็น
ครับถ้าไม่อยู่ผมขอ
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
อนุญาตข้ามก่อนแล้วกัน
เห็นแผลปุ๊บแบบเย็บเย็บอย่างเดียววิ่งไปโรงพยาบาลเลย
แจ้งผมเลยนะครับ
ซึ่งมันมันกี่เข็ม
ต่อไปครับกลุ่มผู้บริหารจาก
สี่เข็ม
สี่เข็ม
EVEANDBoy ครับเรียน
ค่ะ
แต่อันนี้มันไม่เห็นเนาะ
เชิญครับ
นิดเดียว
ใช่เด็กเขาแบบ
แผลสมานเร็ว
ใช่ใช่
EVEANDBoy อยู่ไหมครับ
เขาเป็นไงบ้างครับพอเขาแบบเห็นเลือดเห็นแผลตัวเอง
นะครับกลุ่มผู้บริหาร
ร้อง
จริงๆอ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องโดนเย็บแล้วเขาไม่เข้าใจว่าการเย็บคืออะไร
จากบิวเยียมครับเรียนเชิญครับ
เออ
ตอนไปโรงพยาบาลนั้นคือกลางดึกแล้วพี่เป้ก็เลยอาสารออยู่ข้างนอก
ต่อไปครับผมอยากรู้นี่พวกคุณเป็นใครกันครับเนี่ย อ๋อ โอเค
อ่า
ต่อไปครับกลุ่มผู้
แล้วก็ให้กร
ไม่
บริหาร
อุ้มนะ
ได้จริงๆไม่ไหวไม่ไหว
จากคาชิโน่ครับ
เออ
ใช่
คือเรา
พี่เป้ทนเห็นลูกไม่ได้
ใช่
อยู่ไหมฮะ
คือถ้าผมโดนเองผมไม่เป็นไรผมสบาย
คาชิโน่ใช่ไหมฮะ
อ่า
มากแต่ถ้าแบบพอเป็นลูกอย่างเงี้
ใช่ไหมครับโอเค
ไม่ได้เลย
ยอย่างแบบเวลาเขาไม่สบายแล้วเขาต้องแบบเจาะน้ำเกลืออะไรเงี้ยผมก็อยู่ไม่ได้ต้องให้ต้องให้น้องกรเป็นคนไปดู
อ่า อ่า
อย่างนี้หลังจากนี้คือไอ้ตรงนั้นจะเอาออกแล้วไม่เปลี่ยนใหม่เลยไหมหรือว่ายังไง
เอาอะไรมาหุ้ม
ผมเก่าผมจะทุบบ้านทิ้งเลยนะ
โอ้โห พี่เป้
หาเรื่องจะเปลี่ยนบ้านใหม่ตลอดเวลา
อ่า
เออคุณพ่อ
ไม่ไหว
ครับกลุ่มผู้บริหารจาก Bangkok Metro Network ครับ
นี่ต้องหันออกจาก ห้อง ที่จะเย็บแผลคุณแม่นะครับเป็นยังไงบ้างครับตอนเห็นของน้อง
ก็เขาทิ้งไว้แบบนี้เราไม่มีทางเลือกใช่ไหมคะ
อ่าเราก็ต้องเป็นเราเป็นผู้นำแล้ว
เราต้องอยู่ใช่เพราะว่าถ้ายิ่งปล่อยไว้กับหมอพยาบาลอย่างเดียวสภาพจิตใจเด็กไม่โอเคแน่
เออ เอาไม่อยู่ อืม
ใช่ก็ต้อง ก็ล็อกอะค่ะ เพราะว่าเย็บเนี่ยมันเย็บสดอยู่แล้วเนาะใช่ไหมตอน
อ่า อ่าฮะ
ต่อไปนะครับกลุ่มผู้บริหารจากแมคโครครับ
ฉีดยาชาก็โอ้โหลั่น ตอนเย็บก็ดิ้น
เออ
พอดิ้นปุ๊บก็เย็บเย็บแล้วไม่สวย
เออ
หมอก็เลาะแล้วเย็บใหม่อยู่
ไม่
อ๋อแสดง
อย่างเงี้ย
เออ
ว่าเขาไม่ได้ให้ยาสลบเป็นยา
ไม่
มันยาชา
ชา
ใช่ใช่ใช่
ให้ยาชาแหละ
เจ็บไหมครับ
แต่
เจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บ
ไหมลูก
เจ็บ
ลูก
ไหมลูกเจ็บ
เจ็บไหม
ไหมครับ
เจ็บเหรอ
ไหมลูก
เจ็บไหมเจ็บไหม
ครับ
เจ็บไหม
เจ็บไหม
เจ็บไหมครับ
พอลิลิกซนใช่ไหมคะ
ลิลิลิกเจ็บไหม เออพยักหน้าพยักหน้า
เจ็บไหม
พูดได้ไหมเจ็บ
เจ็บไหมตอนตอนโดนเจ็บไหมครับ
เจ็บ พูดก่อนเจ็บ
เจ็บโอ้ตอนนี้
ครับ
พอแฝด
หายแล้วเนาะหายแล้วเนาะ หายแล้วเนาะเออ
หายซนไหมไม่
แล้วแฝด
และ
หาย
แล้วแฝดเขาว่าไงบ้างคะเห็นเห็นแบบ
ภาพต่อไปนะครับเรียนเชิญไว้ก่อนเลยแล้วกันกลุ่มผู้บริหารจาก Media Addict
แฝดเขา
มิวสิกมิวสิกช่วย
ครับ
เออ
ดูแลยังไงบ้าง
มิวสิก
เดี๋ยวรอภาพนิ่งเสร็จ
เขาเป็นห่วงไหมครับ
ช็อกไปเลยค่ะยืน
เรียบร้อยนะครับเรียนเชิญเลยครับ
เขาเลย
ยืนเหวอแบบนิ่งไปเลย
Media Addict นะครับ
อ่า
แต่เขารู้ว่ามันมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นแน่นอน
เด็ก เด็กๆที่บ้านจะเป็นห่วงเป็นใยกันตลอดเขาจะชอบตีหัวกันเองแล้วก็จะเอายาไปทากันเอง
ในในบ้านจะมีแบบยาแช่ตู้เย็นอยู่อะค่ะพอเขาตีปุ๊บอีกคนหนึ่งร้องไห้เขาจะ
เออ
เอายาไป
วิ่งไปยายาหยิบยามาทาให้ก็คือตีเองทายาให้ด้วย
อ่า
แต่จะไม่ขอโทษกันต้องบอกให้ขอโทษ
และเราก็
เออ
แต่
มาถึงภาพ
ถ้าเจ็บ
ถ้าตีตีปุ๊บนะครับไม่ให้ขอโทษนี่จะยากกว่าถ้าตีปุ๊บต่อยเนี่ยเขาจะวิ่งไปหายามาแล้วทาให้
สุดท้ายแล้วครับกลุ่มผู้บริหารจากที จี ไอครับเรียนเชิญเลยครับ
ถ้ายังร้องไห้อยู่
อะไรเงี้ย
อยู่ตรงนี้นะครับ
จะบอกว่าหาหมอ
อ่าหาหมอ
น้องน้องจะบอกให้ไปหา
อ่าอ่า อ่า
ไม่เป็นไรมีใคร
หมอ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวเน็ตชอบมาเรียงรูปเราแล้วก็มา
ยังไม่ได้ถ่ายภาพอยู่ไหมครับผมได้
เออ
แบบว่าคอมเมนต์ในด้านลบเนี้ยตรงนี้เรามองตรงนี้ยังไงบ้างหรือว่า
เลยนะงานเราฟรีมากๆไม่มีใช่ไหมฮะ ถ้าไม่มีอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณพุทธอีก
พี่เป้รู้สึกไงบ้าง
ผมผมผมว่าอย่างนี้ครับผมผมรู้สึกว่าเอ่อ
หนึ่งครั้งนะครับ คุณเป้ของเรานะครับและคุณจุ๋ยกับน้องพีเจด้วย
คำความคิดเห็นหรือว่าคำแนะนำต่างๆเนี่ย
ขอบคุณมากครับน้องครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันพี่นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับงานในวันนี้ครับและอีกสักครู่ครับคุณพุทธคุณจุ๋ยและน้องพีเจจะให้สัมภาษณ์ที่บริเวณ backdrop ณตรงนี้นะครับ
มันจะส่งประโยชน์มันจะส่งมันจะส่งผลดีก็ต่อเมื่อเจตนาของคนที่พูดเป็นคนที่ดีแล้วก็เขาเจตนาที่จะเอ่อติเพื่อก่อจริงๆ
ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับในการประชาสัมพันธ์ข่าวนี้ไปด้วยเช่นกันและก็ขอขอบคุณที่สนับสนุนดีๆด้วยดีมาโดยตลอดครับและยังไงก็แล้วแต่ครับฝากผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ Dini Smile Booster Series ครับโชว์บูสรออยู่
แต่บางคำที่พูดออกมาด้วยความสะใจหรือพูดออกมาด้วยความรู้สึกที่มันไม่ได้ดีเนี่ย คนฟังจะรู้สึกแล้วมันจะแย่และที่สำคัญที่สุด ผมว่าคนที่พูด ก็ไม่ได้รู้สึกดีไปกว่าคนที่ฟังนะฮะ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว
ใกล้บ้านเลยและย้ำอีกหนึ่งครั้งครับนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ครบทุกสินค้าจบในที่เดียวครับไม่ว่าจะเป็นของเหลวอาบและซักครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นห่วงจริงๆ พูดดีๆนะครับมันเป็นมันเป็นพื้นที่สาธารณะ การแบบดูแลจิตใจซึ่งกันและกันมันดีกว่าอยู่แล้วทุกวัน
ฮัลโหล
ซันต้าครับปรับผ้านุ่มครับ
ที่สังคมมันเสื่อมลงเพราะว่าคนมันไม่ค่อยแคร์จิตใจกัน
โลชั่นและเจลครับเพราะ
อ่า
นะครับ
ว่าถ้าคุณมีลูกหรือคนในครอบครัวของคุณกำลังจะมีลูกครับคุณจะต้องเลือกสิ่งที่ดี
อย่าอย่าปล่อยให้แบบความ toxic ที่ที่ตัวเองมีอยู่ในใจมันมาทำร้ายคนอื่นนะฮะ
พี่เป้จัดการกับมันยังไงคะกับคอมเมนต์ที่มันไม่ค่อยค่อนข้างที่จะรุนแรง
ที่สุดให้กับเขาแน่นอน ดี ใช่ครับตัว
ก็
อะครับ
ซีรีส์ครับ
ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยรับคำคำขอโทษเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะฟ้องเอา
และวันนี้หมดหน้าที่ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การตอบคำถามวันนะครับ
ฟ้องเลยเหรอ
ส่วนใหญ่ส่วนส่วนใหญ่ผมผมถ้าอะไรที่ผมรู้สึกว่า
ลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ผมต้องปกป้องสิทธิของผมคือคือผมพูดอย่างนี้แล้วกันผมอยู่ในวงการดนตรีอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นสิบปีผมค่อนข้างจะเข้าใจได้ว่า
เออ มอง มอง
มันจะมีปัญหาเรื่องแบบเออบางคนแบบว่าเออไม่ชอบเราหรืออะไรเงี้ยคอมเมนต์ต่างๆนี้เราโอเคแต่พอเวลาเขามาพูดกับลูกเราผมรู้สึกผมรับไม่ค่อยได้
อย่าลืมนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเดี๋ยวคุณพุทธคุณจุ๋ย
มีมีเคสที่ฟ้องไปหรือยังคะ
และน้องพี่เจ
ก็
ฟ้อง
นะครับ
มีมีมี
ไปแล้ว
จะไปให้สัมภาษณ์ที่บริเวณ
ไปปรึกษาบ่อยครั้งครับแล้วก็แล้วก็ตอนนี้ก็มีแบบว่ามีคุยกับพี่ทนายไว้บ้างอะไรเงี้ยแต่แต่โชคดีที่บ้านเรา
backdrop นะฮะ ขออนุญาตให้ ซับหน้า นะครับ แล้วก็ดูแลน้องพีเจกันสักครู่หนึ่ง
เด็กๆค่อนข้างได้รับความเอ็นดูจากคนอื่นเยอะ
เออพี่เป้มีการเตือนส่งสัญญาณเตือนก่อนไหมก่อนที่จะฟ้อง
นะฮะ และสำหรับท่านที่อยู่ในงานในวันนี้นะครับถ้า
มีครับมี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 ผม
จริงๆมีพอพอเขาเห็นว่าเราแบบมีไปปรึกษาตำรวจหรือว่า
จะถ่ายภาพและ จะลงโซเชียลมีเดียนะครับยังไงก็แล้วแต่ผมฝาก
อ่า
แบบทนายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทักมาขอโทษแล้ว
ลงและติดแฮชแท็กให้ด้วยแล้วกันครับ
อ๋อเขาเข้า
ใช่
ดีนี่ไทย
ลง
บางคนเป็นเยาวชนเองแบบ
แลนด์ครับภาษาอังกฤษนะครับดีนี่ Smile Booster ครับภาษาอังกฤษครับ
เด็ก หน้าตาประมาณสิบสองอย่างเงี้ย
และสุดท้ายเป็นภาษาไทยนะครับดีนี่ boost รอยยิ้ม
FaceTime มาเลยแบบขอโทษในในไอ
ได้ทั้งบ้านครับ
จีอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่าคนทั่วไปคงจำไม่
พอขอโทษก็คือมีแบบ
เรา
ได้กันอย่างแน่นอน
ว่า
ง่ายที่สุด
เรา
ละเว้น
ครับหา
ใจอ่อนไหมครับ
ไปบ้างบางเคสปะคะ
staff ที่อยู่ใกล้ตัวคุณมากที่สุดครับคุณจะได้อะไรถ้าคุณได้ลงภาพและติดแฮชแท็กสามแฮชแท็กนี้ครับจากนี้ไม่ใช่อะไรตั้งแต่ต้นงานครับคุณ
ก็พยายามปล่อยวางค่ะใช่ก็คิดว่าโอเคอย่างน้อยน่าจะแบบรู้สึกแล้วแหละว่าตัวเองทำใน หรือแบบด่าเป็นคำหยาบ
คู่อยู่อะไรนั่นเอง
มี
ออกมา
และงานณ
มีแรงมีรุนแรง
เลย
ตรงนี้นะครับจะอยู่กับพวกคุณนะครับสามารถเดินมาเยี่ยมชมกันได้
กว่านี้ไหมมีรุนแรงถึงขั้นแบบอุ้ยไม่ไหวแล้วเรารับไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
เป็นคำหยาบเลยแบบว่าเช่นนิ้วกลางอะไรแบบเนี้ยค่ะใช
จนถึงประมาณสามทุ่มนะครับแต่ถ้าคุณอยากอยู่ดึกกว่านั้น อันนี้เป็นเรื่องของ
เออ
เรา
คุณครับ
่
เราเป็นแม่เราพออ่านคำถามคำตอบอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างมัน
แต่ว่าท่านก็จะติดต่อนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ
เจ็บแค่ไหนหรือ
จี๊ดไหมคะ
สวัสดีครับ
ว่ายังไง
ณวันนี้รู้สึกรู้สึกว่าเป็นห่วงเขาในอนาคตมากกว่าว่าถ้าวันหนึ่งเขาได้กลับมาเห็น อืมมันเด็กเขาเป็นแบบผ้าขาวอ่ะเขาเขาไม่เคยทำอะไรใครไม่ควรจะต้องมาเจอคำพูดอะไรแบบนี้นะ
อืม อืม
ณวันนี้ที่อืมณวันนี้ที่รวมไว้ประมาณกี่เคสครับพี่เป้ที่
มันรุนแรงเกิน
ที่ที่มา
ก็ก็จริงๆผมไม่ได้นับหรอกครับผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วยิ่งเราไปผูกติดกับมันมันยิ่งทำให้เรามีความทุกข์นะ
อ่า
เราเราถ้าอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราปล่อยวางได้อะไรที่เราแบบปล่อยผ่านได้เราจะปล่อยให้มันเป็นความทุกข์ของคนที่พูดเองดีกว่า
ส่วนใหญ่ก็แคปแล้วส่งทนายให้เขาจัดการ
ให้นาย
ให้เขา
เลย
อ่า
จัดการ
จัดการ
ค่ะใช่
ในจัดการทีเดียว
แบบนั้น
ใช่
จริงๆ
ดีกว่า
ซึ่งเนี่ย
จริงๆมีเข้ารอบหรือยังที่จะต้องมาถึงหน้าศาล
เออ
เออเขาเรา
จริงๆอ่ะคนที่เข้ารอบ
ผมผม ผมว่าผมว่ารอไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่าครับ
อ๋อ
แสดงว่ามีเล็งๆไว้แล้ว
ต้องบอก
มีแรง
ก็ก็ไม่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับจริงๆแล้วบ้านเราเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะเราเราเราดูแลกันเองดีกว่าผมใช้คำนี้ผมไม่ได้อยากจะไประรานใครหรืออะไร
อ่า
เราแค่ปกป้องเด็กๆของบ้านเราเท่านั้นเอง
จริงๆอย่าไปขู่จนน่ากลัวอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่ไม่มีหรอกไม่มีหรอกผมพูดไปนั้นแหละ
ต้องบอกว่าขอความร่วมมือแล้วกันค่ะแบบอ๋อ
อ๋อ แจ้งให้ทราบ
ยิ่งแบบกับเด็กเล็กอย่างเงี้ยแบบ
แจ้งให้ทราบ
ใช่
ถ้าไม่ชอบก็ก็ไม่ดู
ก็ไม่ต้องดู
ไม่เป็นไรใช่
อะเราก็ไม่ว่าใช่หรือว่าถ้าอยากวิจารณ์ก็วิจารณ์กับคนในบ้านกันเองก็ได้อย่าแบบมาวิจารณ์ด้านลบในพื้นที่ของของคนคนคนนั้นน่ะ
อืม
อ่า
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูปก่อนค่ะ
ขอบคุณ